สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถ เมืองนนท์ ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะนาถก็มีเทคนิคเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการถนอมอาหารค่ะ นั่นก็คือหัวเชียเท้า หัวไชเท้านะคะ ขออภัยค่ะ เป็นหัวไชเท้านะคะ ส่วนนะคะ เราจะถนอมกันยังไงนะคะ เพิ่มความอร่อยให้กับหัวไชเท้าเรานะคะ ตามนาถมาเลยค่ะว่าวันนี้นะคะ นาถมีนะคะ ขั้นตอนวิธีทำในการทำหัวไชเท้าดองนะคะ เอาไว้นะคะ เป็นนะคะผักเครื่องเคียง ไว้สำหรับทานคู่กับพวกข้าวผัดเนาะ หรือว่าเป็นพวกหมูย่างเนื้อย่างนะคะ แล้วแต่นะคะว่าเพื่อนๆจะเอาไปทานแกล้มกับอะไรนะคะ สูตรนี้รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ไปชมกันเลยนะคะว่าวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ตามนาถมาค่ะ ก็มาดูนะคะว่าวันนี้เรามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ เราก็จะมีแค่หัวไชเท้านะคะ แล้วก็แครอทนะคะ เราก็ใช้อย่างละหัวนะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้จำนวนเท่าไหร่นะคะ ถ้าหัวเล็กก็สองหัว แต่อันนี้มันหัวใหญ่เนาะ นาก็ใช้หัวเดียวนะคะ ส่วนแครอทนะคะ แล้วแต่ความชอบเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะใส่มากน้อยขนาดไหนนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้ละค่ะ เสร็จแล้วนะคะเครื่องปรุงนะคะสำหรับในการดองหัวไชเท้านะคะ อันดับแรกก็คือหนึ่งเนี่ยค่ะ น้ำส้มสายชูน่าใช้หนึ่งถ้วยตวงนะคะ อันดับที่สองก็คือน้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวงค่ะ คือเกลือค่ะน่าใช้หนึ่งช้อนชานะคะ ส่วนอันดับที่สี่ก็คือน้ำตาลนะคะน่าใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเอ้ยไม่ใช่หนึ่งช้อนโต๊ะขออภัยหนึ่งถ้วยตวงเหมือนกันนะคะ ส่วนผสมนะคะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมดเลยนะคะ ยกเว้นเกลือเนาะเราจะใช้แค่หนึ่งช้อนชานะคะ นอกนั้นเราใช้หนึ่งถ้วยตวงค่ะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ เราจะมาหั่นนะคะ เรามาหั่น หัวไชเท้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวนาถขอขยับแป๊บนึงนะคะ เรามาหั่นหัวไชเท้ากันค่ะ ก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเลยนะคะเพื่อนๆ หรือถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะ เพิ่มสีสันเนาะ อยากจะทำเป็นลวดลายต่างๆก็ได้นะคะ แต่นาถก็เอาความง่ายๆเนาะ นาถก็จะใช้นะคะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ หั่นเต๋าค่ะ ส่วนลูกชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆ หรือเพื่อนๆจะทำเป็นสไลด์ก็ได้นะคะ จะทำเป็นแบบว่าเป็นฝอยๆอะค่ะ โอเคนะคะ นี่เราก็หั่นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาหั่นกันนะคะ เราก็มาแบ่งก่อนนะคะ เพื่อนๆก็ แบ่งเป็นอย่างนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ก็ประมาณสักหนึ่งมิลนะคะ หนึ่งมิล แล้วก็ทำเนี่ยค่ะ หั่นเป็นอย่างนี้เนาะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แล้วนะคะ ก็นาดก็จะใช้ชิ้นประมาณขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะหั่นนะคะ หั่นไป อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็กรอบนะคะ กรอบ เอ่อ เราทำเสร็จนะคะ เพื่อนๆก็เอาใส่นะคะ ใส่ เอ่อ เขาเรียกว่ากล่องถนอมอาหารนะคะ แช่ตู้เย็นไว้หรือว่าจะเอาใส่ขวดไว้ก็ได้นะคะ เวลาเราทานเราก็เอามาตักแบ่งทานนะคะ นี่ค่ะ ก็หั่นอย่างเงี้ยค่ะ หั่นไป หั่นไปสี่เหลี่ยมเต๋าเนาะ นาดก็ไปซื้อหัวไชเท้ามานะคะ หัวไชเท้า หั่นไปค่ะ ต่อไปเราก็จะมาหั่นแครอทนะคะ แครอทก็หั่นเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ไปรวมกันเลยนะคะ ก็เขาเรียกว่าเป็นการถนอมอาหารนะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาติให้กับผักนะคะ ก็จะออกรสเปรี้ยวหวานเนาะ เวลาเราเอาไปทานนะคะ กับ กับอาหารนะคะ ก็จะเพิ่มรสชาติ ไปนะคะ อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เราก็จะได้นี่นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูนะคะว่าขั้นตอนต่อไปทำอะไรนะคะ เดี๋ยวตามนาถมาเลยค่ะ เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ นี่อย่างละหนึ่งถ้วยตวงทรายค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ แล้วเราก็จะ คนส่วนผสมนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเคี่ยวให้น้ำตาลเขาละลายนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังนะคะ เคี่ยวนะคะ เคี่ยวตัว เคี่ยวตัวน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ลดไฟลงนี้ เดี๋ยวพอน้ำตาลละลายนะคะ เราก็จะพักนะคะของตัวน้ำเชื่อมนี้ไว้ก่อน ให้เขาเย็นนะคะ เย็นตัวก่อนแล้วเราถึงจะเอาไปเทนะคะ ใส่กับ หัวไชเท้าที่เราได้หั่นเต๋าไว้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่กล่องนะคะ ปิดฝานำไปแช่ตู้เย็นนะคะ สามวันก็สามารถจะนำมารับประทานได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการถนอมนะคะ อาหารแบบง่ายๆมากๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เพื่อนๆนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงๆนะคะ เอาไว้ทานคู่กับไก่ทอดก็ได้นะคะ อร่อยมากๆเลย โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ส่วนผสมที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะ น้ำตาลเราละลายแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวน่าจะพักก่อนนะคะ เราจะพักตัวนะคะ พักตัว น้ำ น้ำเชื่อมเรานะคะ ตัวนี้เนาะ เราก็จะพักก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวน้ำเชื่อมเรา เรียบร้อยเนาะ รอให้เขาเย็นลงนะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่นะคะ เอาไปเทใส่ในหัวไชเท้าที่เราได้หั่นเต๋าไว้นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเป็นขั้นตอนของการนะคะ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ ดองเนาะ เป็นการ ดองนะคะ เราก็จะเทนะคะ เทนะคะ
เทลงไป
ก็เกลี่ยให้เสมอเสมอนิดนึงเนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเนาะ เราก็จะเทนะคะ น้ำเชื่อมนะคะ ซึ่งเย็นแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องให้เขาเย็นนะคะ แล้วก็เทลงไปนะคะ เทลงไปนะคะ เทให้แบบให้ให้เสมอกับกับ ตัวชิ้นของหัวไชเท้านะคะ โอเค เราก็จะได้นะคะ หัวไชเท้าที่ดองนะคะ ที่พร้อมนะคะ พร้อมดองแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ จะเก็บนะคะ เราจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นการถนอมอาหารนะคะ เอาไว้รับประทานได้ยาวนานเนาะ ก็เอาไว้ทานได้เป็นเดือนๆเลยค่ะเพื่อนๆ แต่หลังจากนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าจะนำมารับประทานก็ให้ผ่านประมาณสามวันรสชาติเขาก็จะกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ
รสไปก่อน
ขอประมาณสามวันนะคะ ก็จะเอาออกมาทาน ตอนนี้นาฏก็จะเอาไปนะคะ ไปปิดปิดฝาเสร็จนาฏก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นกล่องนะคะ เป็นกล่องอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะเอาไปแช่ตู้เย็นได้นะคะ ส่วนท่านใดไม่มีกล่องนะคะ ก็สามารถจะเอาไปใส่ขวดโหลก็ได้นะคะ ใส่ขวดโหล แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะ ก็คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ เป็นการถนอมนะคะ เป็นการถนอมอาหารนะคะ ก็ก็คือการทำหัวไชเท้าดองนั่นเองนะคะ อ่าก็ให้เพื่อนๆลองเอาไปทำดูกันนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ คลิปนี้นะก็ต้องขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องนาถเมืองนนท์ชาแนลด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย